เก่งเนาะที่แบบว่าเป็นเพื่อนกับพ่อได้อะไรอย่างเงี้ย เออแต่พ่อก็เบาๆบ้างไง คือหนูว่า
อ่ะพูดเลย
เลสเปคพ่อแม่หนูมากที่แบบว่าถ้าเป็นคู่รักบางคู่อะค่ะเขาก็คงไม่คุยกันหรือว่าออกมาต่อว่ากันแต่ว่าพ่อกับแม่หนูอะเขาก็ยังแบบหวังดีให้กันอะ
เขาก็ยังรักกันนะ
หนูรู้สึกเออแบบว่าเออ แบบ เคารพเขาอะที่แบบว่าเขายังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้อะไรอย่างเงี้ยหนูแบบก็เลยบอกแม่เลยว่าแบบแม่เก่งเนาะอะไรอย่างเงี้ยเก่งเนาะที่แบบว่าเป็นเพื่อนกับพ่อได้อะไรอย่างเงี้ย เออแต่พ่อก็เบาๆบ้างไง
คิดมาเฟีย
เบาๆบ้าง ก็ไม่ต้องสร้างเรื่องอื่นๆแล้วช่วยกันขายของนี่แหละเราได้มารู้จักกับพี่เอพี่หน่อยอ่ะหนูก็แบบดีใจมากๆแล้วก็แบบ อยากให้พ่อแบบคีนแล้วก็ไม่สร้างเรื่องอีก
พ่อกอดกอดน้องเบสหน่อยค่ะ
กอดน้องเบส
กอดมาเลย
อืมแม่กอดเบสก็ได้ไม่ต้องกอดพ่อแม่
ไม่เป็นไรค่ะอันนี้กอดลูกอะกอดทุกวันอยู่แล้ว